ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวครับ อันนี้ผมพามาชมเปตองที่ใต้ทางด่วนคลองห้าครับ ผ่านหัวแรกผ่านไปแล้วนะครับ เมื่อสักครู่ทีมประธานหนูมีแชมป์โลกอยู่หนึ่งคนครับ นำไปแล้วห้าศูนย์ตีจอดสองเม็ด อันนี้เป็นการแข่งขันโอเพ่นทัวร์นาเมนต์นะครับ ไม่ใช่เดิมพันหรือ เล่นทัวร์ก็มีทีมเข้าร่วมเยอะเยอะอยู่พอสมควรครับ เนื่องในวันเกิดของเจ้าของเพจเปตองสายชนครับ ก็ ทีมพี่น้องผู้หญิงทีมคู่นี้ก็น่าจะเป็นทีมชาติครับ ผมไม่ได้รู้ข้อมูลมา เห็นเขาบอกว่ามีทีมชาติผู้หญิงมาร่วมก็น่าจะคนนี้ ก็แสดงว่าคู่นี้ก็ไม่เป็นรองกันครับ ผู้ชายก็น่าจะทีมชาติ มาดูนะครับ ดูว่าเข้าตรงนี้สวยไหมครับ ลูกนี้ถือว่าเข้าห่างนะครับคะแนนหัวแรก โอ้นี่ก็เข้ามาชุบโอ้โหลูกน้อยเป็นแกลน นี้ เดือนหงายพอดีครับ แต่วันนี้ย่างเข้าฤดูหนาววันแรก อากาศตอนเช้าเย็นหนาว ลูกนี้เข้ามาดีมาก ดูลูกตีครับ มาดูลูกตีน้องทีแชมป์โลก หมัดหมาดเนี่ย แชมป์ซีเกมด้วย ครับ ออกครับแก่น ไม่มีใครเลย
แบบสดๆร้อนๆนี่นะ
<laughs> อ่าชมกันต่อครับ
นี่ก็ได้ชายเดี่ยวกับผู้หญิง
น้องมันได้ละเหรียญทองซีเกมด้วยไม่ใช่เหรอ น้องทีอ่ะ
แชมป์โลกก็ได้ได้มาหมดเลย
ใช่
ไปดูมันตีเลยที
อ่าชมลูกตีครับ
ตีดีมาก
อืมเขาเขาตีลูกพุ่งออกมาตรงแบบหวังจอดอ่ะ ลูกมันปั่นแล้วเหินขึ้นมุด
ม้วนลูกอยู่ในสนาม
อืม มาดูตีอีกลูกหนึ่งครับ
โอ้โหมันช็อตลูกเรา
<laughs> ช็อตลูกตัวเองออกครับ คะแนนห้าศูนย์ใช่ไหม
กันดั้มมันนอนหลับทุกคน
ตอนนี้ลูกเสียเปรียบครึ่งลูกนะครับ
จนหนัก
ลูกเต็มๆไม่ใช่ครึ่งลูกในสนามอีกลูกหนึ่งที่เสียเปรียบอยู่ คนผู้หญิงชื่ออะไรพี่ตุ๊ก
ผู้หญิงไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ได้นะอดีตแล้ว
คนนี้ไม่ใช่ที่ด็อกเตอร์ว่าจะมาอืม
ใช่
อ่าดูน้องเขาจะเตะครับอีซ้ายมหากาพย์โอ้น้องตีเลยเหมือนกัน
ดีดูมากเลยเก่งกันหรือเปล่าเนี่ย
ปล่อยมาอีกลูกเอ้าอันนี้เป็นตัดบนนะครับ
ไม่ดูคนดูเยอะเลยเก่งไปหมดเลยตีผิดเลย
ไม่เจงหรอก <laughs> ใครแพ้ไม่ตกรอบนะครับอันนี้เป็นหัวแรกครับของรอบที่สองครับ
โดนลูกที่สาม
แล้วสองคนนี้คือใครทีมชาติอะไรนะชื่ออะไรฮะ
นะ
แล้วไอ้ทีมชาติเขาชื่ออะไร
จำไม่ได้คู่นึงก็จำไม่ได้
ใครอะไม่มีใครกลัว
โดนไอ้นี่ก็ได้แชมป์โลกไปเลย
น้องใหม่
คนชื่อทีใช่ไหม
อืม อืมไม่เห็นงู
เอ้างูเหรอว้ายลืมอุทานนี่ต้องกลัวอะไรมีแต่หยิกจะหยิกให้ตายเลย
เตรียมโดด
ขอลองจับมาดิ
ไม่เอาหนูจับแรงอ่ะ
จับอะไรก็จับดูจับงูวะ
งูงูเหลือมหรืองูหลาม
ไม่ใช่อ่ะ
งูอะไร
อุ้ยงูเหลือม
เอาไปใกล้เจตุกหน่อย
ไม่ต้องเอามาเลย
อ้าวเหรออุ้ยน้องเขาตีเหมือนกันครับ
แค่เห็นงูก็จะเดินหนีเลย
กลับจากทีแรกออกออกสตาร์ทมาเสียเปรียบลูกนะ
ไหมอะ
ตอนนี้ลูกกลายเป็นเสมอเหมือนนะ
กลัว
พิษไหม
ไม่เข้า
ไม่มี
ต้องเลี้ยงบาทบาทบาท
ดูดูลูกเข้าบ้างครับดูลูกตีมา
เข้ากัน
โอ้ลูกเข้าก็หลุดเหมือนกันนะ
หัวนี่หลุดให้เห็นทุกทีไม่หลุดเลย
นะ
เพิ่งหัวเนี่ยตีช็อตตีช็อต
แล้วน้องทีคู่ใครอ่ะ
เดี๋ยวไปดูหัวต่อไป
น้องทีคู่ใคร
น้องวันใหม่ไม่รู้ชื่อน่าจะรู้ไหมชื่อนักกีฬา
คนไหน
ชื่อเบนซ์
ชื่อเบนซ์เบนเบนซ์พิษณุโลกโอเค
สองคน
อ่าคะแนนไล่มาแล้วครับ
เป็นเท่าไหร่แล้ว
หนึ่งห้าครับผมไม่แน่ใจ
อ๋อน้องทีนะ
ครับต่อครับเปตองระดับพรีเมียมมาดีทั้งคู่ดูลูกตีน้องทีครับโอ้มีตีพลาดเหมือนกันครับปล่อยลงมาเห็นบิดมาแต่แรกเหมือนกันป๊อกดูลูกเข้าครับ เข้ามาครับ เขากะจะตี follow ลูกหาจันนะครับ คิดว่าประมาณนั้น กะเอาลูกตัวเอง follow มาหาจันนั่นไง แต่มันไม่ถึงครับ ตอนนี้ลูก เสียเปรียบ หนึ่งลูก ดูนะครับ ชบ อุ้ย แพ้ <laughs> ความผิดพลาดเกิดขึ้นครับ น้องเข้ามาพร้อม เหลือลูกสามต่อหนึ่งครับตอนนี้ สามต่อสองลูกนะ ดูลูกตีเขาครับ โอ้ ตีเบี้ยวเหมือนกันครับ เหลือลูกสองต่อสองแล้ว สอยอีกหรือไม่ตายอีกลูกหนึ่ง ไม่ตายครับ จากได้เปรียบเสียเปรียบแล้วครับ ลูกกลมๆของไม่แน่ ทีมอะไรครับ
บางเอบางใหญ่อะ
เหรอ ยัน จากได้เปรียบเป็นเสียเปรียบเลยนะครับ
ครับขออนุญาตใช้เสียงนะครับครับ
น้องเขาเรียอะไรอยู่ที่สองลูก
ประกาศเพื่อทราบนะครับ
ไม่เปลี่ยนด้วยอะเข้าเจ็บแต้มอย่างเดียวครับ
เปตองสีแดงครับ ท่าทองมินิโอเพ่นนะครับครับครั้งที่หนึ่งนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ในวันเสาร์ที่จะ เสาร์หน้านะครับ
เหมือนจะอยากวัดก่อน
เวลา สิบจุดสามศูนย์ น นะครับ
คู่ต่อสู้ให้แล้วครับ
ณสนามเปตองเคหะชุมชนรังสิตคลองหกนะครับธัญญาปทุมนะครับ
น่าจะเข้าเอาอย่างเดียวแล้วมั้งครับ
ประเภทแข่งขันนะครับ ประเภทคู่ทั่วไปนะครับ
จบ
ภายใต้เงื่อนไขดังนี้นะครับ
แพ้ดำ
งดทีมชาตินะครับและร้อยรายชื่อ ทุกสำนักนะครับ รับจำนวน สี่สิบ ทีมเท่านั้นนะครับ รับจำนวน สี่สิบ ทีม จองทีมล่วงหน้าได้เลยนะครับ
ดูนะครับ
ค่าสมัครทีมละ สามร้อย บาทนะครับ
ก็ตีป๊อกตีจอดด้วยได้สามแต้มนะ
เงินละห้าเจ็ดสองครับ
ต่อครับ เมื่อสักครู่ได้มาสามแต้มนะครับ อันนี้ก็เริ่มเข้าดีแล้วครับ
มีประเภทเดียวนะครับประเภทคู่ทั่วไปนะครับ คู่ทั่วไป งดทีมชาติและร้อยอาชีพสองนัดครับ
ดูลูกตี
ส่งทีมได้เลยนะครับ
ป๊อก เกินหัวนิดหนึ่งนะ ชบ โอ้โหดีไม่ออกนะ เกือบวนออกนอกสนาม มาดูลูกตีลูกนี้ ม้วนจอดครับโอ้โห ดูลูกเข้า ลุมไม่ตัด แพ้สอง มันจะให้มือตีตีตัดแต้ม พับ พลาดไป โอ้ยลูกนี้ก็ข้ามหัวข้ามเยอะเลย ต้องเข้าคมครับลูกนี้ต้องเข้าคมให้ได้
ไม่ปัดไม่มีปัดสุดอยู่นั้นแหละ
เออไม่รู้ใครเอาไปติดเมื่อไหร่วะ เอ้าทำไมเขาทำอย่างนั้นนะ ทำไมเขาเอาน้าไปติดอ่ะ น้องเขาปั่นมาแป๊บ ตรงนี้คุมได้สวยอะ มันจะตีรับสองประมาณนั้นครับ อ่าดูนะครับ เขาจะตียังไงคัดออกไง ลอยมาปั๊บ อืม มันช็อตนะ ป๊อก อืม เข้าลูกสองนะครับนี่ท่วม <laughs> ท่วมท่วมท่วม คะแนนไล่เบียดกันมาแล้วครับ สูสีสูสีแล้ว ลอยลงมาป๊อป ชอบ ไม่ขึ้น ชุบ ดูนะครับ ลูกตีป๊อป ไปครับ ดูครับ ชอบ เขี่ยเข้ามา ต้องตีลูก ลูกนี้ตีเปลี่ยนครับลอยมาตรง ดูน้องทีจะช่วยลูกล่างขึ้นมา ตอนนี้เหลือลูกสามต่อสามอยู่นะ โอ้สองครับ ตรงนี้จะมีการตีตัดแต้มครับ ชอบเปลี่ยนนะ ดูลูกตีลูกนี้ครับ จะจอดไม่จอด บล็อก ช็อตบนออกต่างหากนะ เปลี่ยน ลูกนี้ตียากครับ ดูลูกตีลูกนี้ ครับ เต็มเม็ดเลยครับ ชมต่อครับทีมชูวงใหญ่เออทีมประธานหนูขึ้นมาใหม่
ทำให้เสียแชมป์
สิบห้า เจ็ดหก ฮะเจ็ดหกเจ็ดหกเออเห็นมาเดี๋ยวก็ทุบเลย
นี่ scoreboard นี้ scoreboard นี้
ฮะ
scoreboard นี้
ก็ใช่ไง
ก็สิบหกไง
เจ็ดหก
สิบหก แกนะหูตึง
เดี๋ยวจะซื้อเสื้อ
ตาก็ไม่ดีหูก็ไม่ดี
เนี่ยเนี่ยเสื้อเอาเอามาเยอะเอามายืมพันนึงซื้อเสื้อ
ฮะ
น้องเขาบอกอยู่ว่าเจ็ดหกยังไปสิบหกอยู่
เพื่ออะไรเมื่อกี้ประมูลไปห้าร้อยดาบนัดประมูลแข่งกับเราไปพันหนึ่ง
ฮะ
เราจะเอาสีขาวเมื่อกี้ ตอนแรกเราตั้งไว้พันหนึ่งดาบนัดมาประมูลไปพันหนึ่งแย่งเสื้อเราไปแล้วสีขาว
แต้ม scoreboard ทางนี้ปนุษ
สีอะไร สีอะไร
ไหน
แมน
เถียงกันอยู่นี่เขาจะตีจอดให้ดูแล้วอย่าดู
ใช่ใช่
จอด นั่นว่าแล้ว
ใช่
<coughs> นี่คนนี้
ใช่ใช่ เอ้า
เขาก็ทีมชาติ
ทีมชาติเอ่อทีมชาติสู้กันนะ
ต่อต่อเนี่ย
ใช่ใช่
เออ
ก็เนี่ยเจ๊แดงทีมชาติ
ไม่ใช่มนุษย์นะ
ดูนะครับน้องเขาจะเข้ามาอีกลูกครบ
เฮ้ยเข้ากันดี
ตี
ตีจอดไม่จอด
แล้วก็ตีขา
เสมอติดพันเลย
จอดไม่จอด
เอาตังค์วาง
จอดต้องให้ชนะลูกดำด้วยนะ
ใช่ติดอยู่แล้วตรงนั้น
อ่าดูครับ
ติดพัน
ถูกน่าจะถูกแน่ๆจะเขาจะลุ้นจอดไม่จอดประมาณนั้น เขาปล่อยลูกออกมาสวยมากลูกปั่นออกมาจากมือ ไม่ฮะเขกหัวครับ
เอาอะ
จับเมื่อกี้ได้ตังค์เลยตี
ตังค์มาดิ
ไม่ก็ตังเอามาเอากับมันต้องให้มันเอาตังค์มาวางก่อนถึงจะเล่น
อันนี้เป็นการแข่งโอเพ่นนะครับทัวร์นาเมนต์ไม่ใช่เล่นทัวร์นะครับ
ใช่ ต้องให้มันจกตังค์มา
เป็นการแข่งขันเปตอง ในงานวันเกิด birthday ของ เพจเปตองสายชนนะครับ ทีมเข้าร่วมแข่งขันก็มีเยอะอยู่ครับเกือบจะร้อยทีมเหมือนกัน ไม่ใช่เล่นเดิมพันหรือไม่ใช่การเล่นทัวร์เป็นทัวร์นาเมนต์ธรรมดาปกติ
ถามแล้วบอก คนก็ตามใจ
สูสีต้องถามตลับเม็ดครับ สีตก สีเข้ารอบอยู่ใช่ไหม
มันตกแล้ว
มันแพ้ใครแพ้
เออตะกุ้ง
แหมกุ้งลพบุรีไง
อ๋อมันเข้ามาแพ้รอบสองใช่ไหมเนี่ยโอ้มันก็เจ๋ง
ใช่
ก็มือเข้าหัวครัว
นี่ เอ้าอย่าพูดอย่างนั้น
จะไปโทษป้าบนคนเดียวมึงนั่น
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเขาเห็นตะกุ้งเขาก็โยนไม่
ตัวเองตีจอดไม่เป็น
ไม่ป้าบนก็ไม่ชอบไปตีหมดให้ให้คุมเกม
ได้แล้ว
อ่าดูนะครับลูกนี้เหมือนน้องเขาจะตีไล่
ไม่ได้ไปตองต้องดู
ไม่ใช่ครับกะช่วยลูกล่างเบี้ยวเหมือนกันครับ
ออกไปแล้วครับพี่น้องจ้า
เกมอะ
เข้าไม่ได้เด็ก
เราไม่ค่อยดี
ไม่เขาไม่อยากเข้าใกล้เข้าใกล้มันตีติด จับ ยังไงครับช่วย
ก็เปลี่ยน
ชนแม่นมาก
ทำไมไม่ตีไปสักเลยงั้น
เสมอโดน
เสมอแขนไม่ขยับ
ก็เหลือตั้งสามใบ
ไม่ขยับเลย
ก็เหลือตั้งสามใบก็ต้อง
เอาติดไม่ติดประมาณนั้นน่ะ ติดนี้คือชนะสองลูกด้วยนะ ดูนะครับน้องทีจะตี ระดับ แชมป์โลกตีครับพี่น้องเป็นไง
กดดันนะพูดตามจริงเห็นไหมแข่งให้อ่ะ พูดถึงกับคนมา ดูอย่างเงี้ยนะมันก็กดดัน
เหลือสองครับ
ถ้าเป็นอีตีนะไม่โดนนะ คนดูเยอะ
มือรองมีอะไรสองลูกครับ เดี๋ยวน้องเขาจะช่วย
เด็กเทศบาลสี่
ช่วยลูกล่างเข้ามา
จบมาจากเทศบาลสี่ ฝีมือดี เล่นดีทุกคนว่าเด็กเทศบาล
โอ้โห นี่ลูกมุ่งมาช่วยลูกล่างครับแต่มันไม่ตรง
เสมอโดนค่ะ ไม่ใช่มือตีด้วย เสมอโดนยี่สิบ
เหมือนเหมือนจะแย่
อุ้ย
ไม่หรอก มือรองเขาก็แม่นไม่ใช่ไม่แม่นนะ
ไม่
ไม่ใช่มือตีด้วยเสมอโดนยี่สิบ
บ้า
ตี โดนยี่สิบบาท
น้องเขาแม่น
เฮ้ย
อื ม
มึงไม่กล้าวางตังค์ไอ้ตีมึงวางตังค์ดิ
ตีเปลี่ยนอยู่ไม่ใช่เลยตีไปเลยซัด
ไม่ใช่ มึงอย่าเชียร์ใครเลยเชียร์เขาทำไม่ได้
ปั้งนั่นไง
ไม่เชียร์เขาทำได้นะ
ขอไอ้ตีเชียร์ก็ตีไม่โดนเลย
ไม่ล็อกมันบางทีมันเข้าเริ่มต่อครับ รางที่เท่าไหร่ไม่แน่ใจแต่คะแนนน่าจะมาเป็นแปดต่อ แปดต่อหกแล้วมั้งครับ โดยทีมเอกบางใหญ่จะเตะ ใช้ลูกปล่อยมาตรงโป๊ะไม่ตายครับ ตีหวานนะลูกนี้ ลูกนี้ต้องเข้าคุมนะครับประมาณนั้น ครับ โหกะเข้าแพ็คลุง สุดยอดของไอเดียครับ เปลี่ยนด้วย <laughs> ว้าว ดูนะครับจะตีเซตออกปัง ตกหน้าหน่อยแต่ก็โดนนะ ชบ โอ้เข้าไปตองดี บางทีต้องตีอย่างเดียวแล้วครับผม แชมป์ซีเกมแชมป์โลกนะครับ ที่กำลังตีนี้ ดูว่าระดับไหนถึงไปคว้าแชมป์โลกมาได้ ป๊อกนี่ไงครับระดับนี้ไงครับ มีไหลหนึ่งลูกด้วย ได้เปรียบลูกอยู่สองนะ มือลองตีรับสองเดียวเลย โอ้ลูกนี้หลุดเองธรรมชาติเลยครับเข้าไปตองหลุด โอ้น้องเขาสั่งตีเลยครับเพื่อจอดประมาณนั้น ที่จริงถ้าเป็นเล่นปกติชาวบ้านนี้ก็คือเข้าครับ แต่นี้เขาตีเผื่อจอด ลอยลูกมาปั้ง ก็แค่เปลี่ยนนะ ลูกนี้ห่างเกินเขาให้เข้าก่อนครับ มีอะไรสองลูกเข้าเปลี่ยนได้เปรียบเยอะเลยครับลูกนี้ ไปมาป๊อป เปลี่ยน ลูกนี้เข้าครับ ชอบ เปลี่ยนครับบางทีต้องตีเอาหนึ่งแต้มมาจอดรับสอง กันดั้มอย่าเพิ่งเดินมาอยู่เฉย ดูนะครับลูกนี้จะจอดไม่จอด จบ มาจอดได้แต้มเดียว เออน้องเขามีลูกอยู่ ตีรับสาม ตีรับสามจอดรับสี่เกมพอดี มาดูนะครับอันนี้มือรองจะตีครับ ป๊อก สามแต้มเกมพอดีเลยครับ เกมแล้วเหรอ อันนี้มวยดีระดับพรีเมียมระดับโลกนะ กันดั้มจะตามขอลายเซ็นพี่